สวัสดีครับผมพีคนนกกรุงนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปเปิดหูเปิดตาแล้วก็ขับรถ ชมทะเลนะครับแล้วก็ ขับรถถนนเส้นเลียบทะเลที่ชลบุรีนะครับก็คือสะพานชลมารควิถีนั่นเองที่ชลบุรีนะครับว่าวิวช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับช่วงเวลาเราจะไปถึงเนี่ยก็อยู่ประมาณสักตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าตะวันตกดินหรืออะไรเงี้ยวิวจะสวยหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็คือ บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงเราจะเดินทางประมาณสัก2ชั่วโมงนะครับของวันที่6ตุลาคม 2565 นะครับเราจะขับเจ้าตัว JAZZ GK เครื่องยนต์ 1,500 นะครับไปที่ชลบุรีครับเราไปกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางจาก พระราม2มา ชลบุรีนะครับผม ใกล้ๆจะถึงละสะพานชลนาถ วิถีนั่นเองนะผม แต่ตอนนี้ฝนตกหนักมากครับผม เราต้องค่อยๆไป จะเป็นครั้งแรกนะครับที่เราเข้ามา ถ้าเกิดมีแดด จะสวยแล้วเนี่ย เราค่อยๆวิ่งไปไม่เป็นไร รอฝนหยุดตกค่อยมากัน จุดเนี่ยจะเป็นจุดตลาดที่ขายของแต่ฝนมันตก อืม
เนี่ยคือคุณแล้วกูจะจอดก่อน
โอเค
มันเป็นวงเวียน หรือว่าจะตรงไปอีกก็ได้แล้วค่อยกลับ
โอเคเดี๋ยวไปตรงไปก่อนก็ได้
ปวดไหม
หยุดพอดี
ตรงไม่ทันเหรอ น้ำแม่งเยอะชิบหาย
อืม เกือบเสมอถนนเลยดูเลย
ไป เดี๋ยวจะทำไม
วิ่งไวไม่ได้เนี่ยลูกระนาดก็เยอะด้วย ฝนตกดูยากเลย พอดีเดี๋ยวขากลับอีกฝั่งหนึ่งพอดีฝนหยุดได้ ถ่ายวิวให้เพื่อนเป็นจุดๆไป เนี่ยจุดตกปลาเพียบเลย
รีบจอด แล้วค่อยกลับมา ไปไหนหรอ มาใช่ไหม
รอรถว่างๆเลย2 คัน ไปว่ามอไซค์ไปเลย โอ้โหลูกระนาดสูงนะเนี่ยดูนี่ด้วย
ว้าว
วิวดีแต่วันนี้เจอฝน ไม่เป็นไร มาชมวิว
ปิดไฟอ่ะ
น่าจะสุดละหมดสะพาน ถือว่ายาวอยู่นะ มันจะเป็นจุดจุดจุดให้ พักรถได้
เราก็วนเวียนก็ได้ถ้าเราจะกลับมา
โอเค วนเวียนแล้วไปหาที่จอดรถเอา รถใครต่ำๆนี่ลูกระนาดขูดเลยนะ
รถมือ
รถเตี้ย สูงจัดลูกใหญ่ด้วยลูกระนาด ปล่อยรถไปก่อนให้โล่งๆ โอเค ขับสายดีกว่า เปิดกระจกหรือเปล่าล่ะ
ไม่แล้ว
มันก็ปิดแอร์ไง
ก็เดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้จอด
เนี่ยได้ชมวิวสองฝั่งเนี่ยฝนไม่ตกแล้ว สบายๆแล้วอ่ะ ค่อยๆขับไป เนี่ยวิวสวยอยู่ ยิ่งตอนเย็นๆไอ้ แดดไอ้ตอนแสงอาทิตย์กำลังจะ ลงนะสวยเลยแสงมันจะส่องมาเนี่ย เดี๋ยวปิดแอร์เลย ค่อยๆขับไป นะครับ
ไม่
จอดหาซื้ออะไรป่ะล่ะ
ไม่
ฮะ
อันนี้มันเป็นหมึกช็อตไม่กิน
ปลาหมึกไง
หมึกดิบไงไม่กิน เขาก็มีพิษ
เนี่ยก็จะมีปลาหมึกหมึกดิบไอ้ที่ว่าไอ้น้ำดูดน้ำพริกกันเหรอ
เขาเรียกหมึกช็อต
อ๋อหมึกช็อตนี่ไงหมึกช็อต แป๊บทรงแป๊บซี่มีเลยใครที่จะแวะมา ทานปลาหมึกสดๆนะครับเนี่ยเขาตก มีตกพงตกปลากันด้วย เราจะขับรถ ถ่ายคลิปให้ชมกันเรื่อยๆนะครับเนี่ยเขาก็มี
มันมีปลาหมึกย่าง
จอดรถจอดป่ะ
จอดก็จอด
ปลาหมึกย่างก็ได้ จอดนี่เลย ให้ชม
อืม
โอเค โอ้ยสบายสบาย
เปิดเครื่องอย่าง
อย่างเดี๋ยวถอด ชมกันข้างนอกครับผมตอนนี้เราก็มา ลานจอดรถนะครับบนสะพาน ชลนาควิถีนั่นเองครับผมเนี่ยวิวสวยเลย โอ้โห นั่นนะครับ จะมี หมึกช็อตก็มีหมึกย่างอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีแป๊บตรงแป๊บซี่คนตกปลา สวยเลย เนี่ยด้านหลังเรา ถ้าเกิดไอ้แสงเยอะๆหรือว่าแดดออกนะฝนไม่ตกนะสบายเลยนะวิวสวย นี่ทางรถเราจอด ลานจอดรถโคตรกว้างเลย ซ้ายขวาเนี่ย ไปครับผมเดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปนะครับ รถเข้าอะรถกระบะ โอเค เก็บวิวนะครับจุดนี้จุดที่หนึ่ง
ก็ขับเรือ
แต่ว่าเวลาเราจะถ่ายรูปแสงมันจะไม่พอนะครับช่วงตอนฝนเพิ่งตกไปเงี้ย มันจะออกแนวมืดๆหน่อย แสงสีไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะผม แต่ว่ามันก็เย็นสบายนะ บ่าย 3 โมง
เขาจะยูเทิร์นหรือเปล่า เขาจะยูเทิร์น
ดูเธอแล้วก็เนี่ย แต่ทางมันบีบไหมเพราะว่าคนเขามาจอด ตกปลาตกอะไรกันไม่รู้เนี่ย
รับรอง
อุ้ยปลานี่ไงนี่
ว้า
โอ้โหได้ปลาเว้ย
ว
เพลินดีนะอันเนี้ยพวกตกปลาเนี่ย
เยอะ
ก็เป็นถนนเลียบ ชายฝั่งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับของชลบุรีครับผม เพื่อนๆจะมาก็ลอง search นะผมถนน ชลนาถ วิถีนั่นเองครับชลบุรี map ก็จะพามาเลย เนี่ยจุดนี้ก็จุดจอดอีกจุดหนึ่ง ปลาหมึกย่าง
ไม่มีเนื้อย่าง ถอยเลย เลย
จึ๊บ
มองไม่ตรงวะ เหลือตั้งเยอะถอยใหม่เลย
ได้เนี่ยเส้นเลนมันใหญ่ เลนมันใหญ่เฉย ครับเดี๋ยวเราออกไปนั่งเล่นข้างนอกกันดีกว่าลมเย็นๆ
กระจกขึ้น
นี่ ด้านหลัง บรรยากาศนะครับผมเราถอยรถมาได้นะถอยรถมาแล้วก็เอาหัวออกนอกเลย หาซื้อได้กินแค่นั้นเองเพียบเลยของกินอยู่ด้านบน จุดนี้เป็นจุดถ่ายภาพนะผมด้านหลังเลย ก็จะข้ามจากลานจอดด้านนู้นนะครับมา ลานนี้ เพื่อนๆก็มาเก็บบรรยากาศรอบๆนะครับผม ลองมาดูลองมาดู เดี๋ยวเราข้ามกลับนะครับ เดี๋ยวเราข้ามกลับ ไป ครับผม จุ๊บ เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปนะครับจุด อันนี้จะเป็นจุดพักรถที่2นั่นเอง
ดูรถดี
เราจะออกไปแต่ต้องดูรถดีๆนะเพราะว่า รถค่อนข้างจะวิ่งเร็วนะครับเส้นนี้
ไม่มีไม่มา เรียนเนี้ยไม่มี
โอเค เราไปเลย รถวิ่งเร็วที่จริงเขาให้วิ่งประมาณ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยโอ้โหวิ่งกันปืดปัดปืดปัดเลยนะครับ ก็อันตรายนิดนึงเวลาข้ามถนนหรืออะไรเนี่ยเขาจะให้ลดความเร็วเหลือแค่50นะครับ50ก็ประมาณเนี้ยมันจะไม่เร็วมาก แต่นี่โอ้โหซัดกันปืดปืดปืดเลย น่ากลัวอยู่นะครับใครถ่ายวิวอย่างเดียวไม่ได้ดูรถเนี่ยอันตราย ข้ามถนน ส่วนมากจะเป็นในปลาหมึกช็อตนะที่เห็นนะ
เราจะกินเหรอ
ไม่กินนะสิแต่ที่มันขายดิ แล้วก็เป็นพวกเนื้อย่างพวกอะไรเงี้ย ทั่วไป โอ้โห อะไรอยู่ข้างหลังวะ
น้ำไง ยำ ยำ ยำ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 
ส่วนมากก็ยำเนี่ยปลาหมึกย่างโอ้โหกูเดิน หาแม่งไม่มี จุดนี้ก็โอเคนะเนี่ย
เบาๆ เปิดไฟเลี้ยวสิก็จะออก
เราอยู่เลนนี้อยู่แล้วเราก็ค่อย ไล่ไป จะถ่ายรูปอะไร
ไม่
จอดชมวิวเรื่อยๆนะครับจอดได้เลยนะครับไล่ทาง เนี่ยจะเป็นจุดจอด รถก็เยอะอยู่
มาเอาเรื่อง
ดูมาเดี๋ยววันนี้น้ำสูงนะ น้ำขึ้นสูงอยู่ เนี่ยจอดปะ
ไม่มีอะไร มันเป็นสาธารณะ เฉยๆ
นะจุดจอดพักรถ
จุดนี้ มันก็กาแฟ
แวะไหม
ไหน อยากแวะก็แวะ
ศาลาที่2ก็เป็นกาแฟนะครับ Coffee
โห รถที่จอดรถเต็ม
Food เลย เนี่ยนั่งกิน ทั้งอาหารทั้งกาแฟรถจอดเยอะน่าจะอร่อยอยู่ <laughs> หรือว่ามีอยู่ที่เดียว โอ้โหลูกระนาด มีแต่ลูกใหญ่ๆต้องชะลอ เปิดกระจกดีกว่าให้ชมวิวกัน ไปในตัวเลยค่อยๆขับไปเรื่อยๆ บ่าย 3กว่านะครับตอนนี้
ยูเทิร์นข้างหน้าแล้วเดี๋ยวคนดู
จะไปไหนอะ
ตลาดปลาบางแสน ยูเทิร์นข้างหน้า
ตลาดปลาบางแสนนะอยู่เส้นนี้ไหมหรือว่าก็ต้องเข้าไปนู่น
ขับตรงนี้ตรงเข้าไปก็ได้
เนี่ยแถวนี้น่าจะมีให้จอดรถถ่ายรูปแล้วเนี่ย
อันตราย
แต่อันตรายไงมันคือเขาไม่ได้ทำไงเบี่ยงให้จอด วิวดีถือว่าวิวดี แถวเนี้ย ห้ามยูเทิร์นนะจ๊ะ
นี่ไงเราก็อยู่ถึงจุดกว้างๆกันเลย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปพาเพื่อนมาชม ในส่วนของสะพานชลมารควิถีนั่นเองนะครับที่ทางที่เป็นสะพานเลียบ ชายทะเลนั่นเองนะครับชลบุรีบรรยากาศก็ สดชื่นดีครับวันนี้ ฝนตกเพิ่งหยุดไปนะครับผม ก็ถือว่าเส้นยาวพอสมควรนะครับแล้วก็ มีหลายทางทำให้จอดรถถ่ายรูปกัน เป็นจุดๆไปนะครับแต่ถ้าเกิดมอไซค์จะจอดได้ง่ายเพราะว่ามีจุดจอดแต่ถ้าเกิดรถเก๋งเนี่ยถ้าจอดยากหน่อยนะผมก็จะมีจุดใหญ่ๆ ประมาณสัก4จุดนั่นเองครับที่จะจอดถ่ายรูปได้นั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆ ที่เข้ามาใหม่นะครับฝาก กดติดตามช่องคนนอกกรุงกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะพาเพื่อนไปเที่ยวหรือว่าชมวิวที่ไหนกันนะผมขอบคุณครับผม